สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Honda Crv Gen สาม นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบ โฉม Minor Change แล้ว เอ่อ คันนี้เครื่อง สองพัน ซีซี เกียร์ออโต้ เป็นขับสี่นะครับ รถไม่เคยติดแก๊ส บอดี้สวยเดิมบางทั้งคันเลย สีก็ยังคงเงาสวยทั้งคันนะครับ รถคันนี้ สอง มือนะครับ แต่ใน สอง มือเนี่ยจะเป็น สาม ชื่อนะครับ ในส่วน หนึ่ง กับ สอง เนี่ยเป็น ในเครือญาติเดียวกัน เนื่องจาก เอ่อ ท่านที่หนึ่งเนี่ยทำงานเดินทางต่างประเทศค่อนข้างบ่อย ก็เลยส่งต่อให้คนในครอบครัวดูแลนะครับ ลำดับแรกเนี่ยอยู่กรุงเทพลำดับที่สองนี่นะครับ ตามป้ายเลย เพชรบูรณ์ รถคันนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับ ยางเนี่ย เอ่อ ปี ยี่สิบสอง กลางปี ตัวล้อใส่เป็นของ Honda เป็น Modulo นะครับ ขอบ สิบหก สเปคยางก็เป็น เอส ยู วี เลย สวยๆครับสำหรับคันนี้ สีทั้งคันเงาสวยนะครับ ริ้วรอยก็มีบ้างตามการใช้งานทั่วไป ขึ้นเหนือลงใต้เดินทางไกลออกตกได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ รับไปก็ใช้งาน ขับขี่ประจำวันได้เลย หรือว่าเอาไปเที่ยวกลับบ้านต่างจังหวัดได้ทันทีครับ ของเหลวอะไรก็ยังอยู่ในระยะนะครับผม ระบบต่างๆทั้งคันก็ใช้งานได้ตามปกติ ระบบไฟฟ้าอะไรก็ใช้งานได้ครบนะครับ สีเงาสวยทั้งคันเลยสำหรับคันนี้ หาอยู่ไม่ผิดหวังครับผม เล่มคู่มือ book service อะไรอยู่ครบนะครับ แล้วก็กุญแจครบสามดอกเลย ริ้วรอยก็มีบ้างตามการใช้งานทั่วไปเล็กๆน้อยๆนะครับ ภาษีหมดปีหน้า ภาษีเดือน มิถุนายนนะครับ ปีหกแปด กระจกบานหน้าก็ยังคงเดิม แล้วก็กระจกก็ยังเป็นเดิมโรงงาน รอบคันนะครับ รถก็มีริ้วรอยบ้างนะครับ อันนี้สะเก็ดหินลูกค้า ลำดับที่สองเนี่ยเขาใช้งานอยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับ ก็อาจจะมีสะเก็ดหินบ้าง ที่มาโดนรถนะครับ แต่โดยรวมสวยครับผม หลังคาไม่มีด่างซีดนะครับ โดยรวมหลักๆคันนี้รับไปก็ใช้งานได้ทันทีครับ ตัวนี้ขับสอง เอ้ย ไม่ใช่ขับสอง อ่า เป็น minor change นะครับ ขับสี่เครื่อง สองพัน เนี่ย ตัวเบาะคนขับก็จะเป็นปรับพับไฟฟ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปเทสให้ดูก็ใช้งานได้ตามปกติ เช่นเดียวกัน ในส่วนของตัวแอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับผม ปรับอุณหภูมิ ดูจากตัวเลขได้เลย นี่ผมให้ดูพวก book service ก่อนนี่เลย อันนี้พวกคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับ book service คู่มือมีครบเลย เข้าสู่ล่าสุดถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นระยะประมาณที่ เก้าหมื่น โลครับ ถ้าตาม book นะฮะ ปี สองพันสิบห้า ก็อย่างที่ผมแจ้งหลังจากนั้นก็คือลูกค้าเนี่ยทำงานอยู่ต่างประเทศแล้วก็เดินทางอยู่บ่อยๆตลอดนะฮะเนี่ยครับพวกคู่มือต่างๆอยู่ครบเลยเนี่ยครับ เล่มคู่มืออ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสำหรับลูกค้าที่ดูผ่านเป็นวิดีโออย่างเดียว ชึบโอเคเนี่ยครับผม เข้าล่าสุดปี สองพันสิบห้า ประมาณ เก้าหมื่น โล โอเค อ่าคันนี้ออกที่ โตโยต้าธัญบุรีนะครับผม ชื่อหนึ่งกับชื่อสองนี่ก็ต้องบอกว่าอยู่ในละแวกนั้นทั้งหมดครับ สายไหมลำลูกกาอะไรเงี้ยครับปทุม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไปก่อน แอร์เย็นก็ปกติเลย รับไปใช้งานได้ทันทีนะครับ สะอาดน่าใช้งานครับ ในส่วนของพรมพื้นเนี่ยก็จะเป็นพรมกระดุมนะครับ แต่ก็จะมีสภาพตามการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ เนี่ย ก็อาจจะมีบวมนิดนึง แต่ถ้าท่านใดไม่ชอบนะครับ ผมมีเป็นพรมพื้นเนี่ยเป็นแบบใยสังเคราะห์นะครับ มีให้ถ้าท่านไม่ชอบแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวพารับชมในส่วนของด้านท้ายก่อนละกัน นี่ครับ ด้านท้ายก็กว้างขวางเลย ใส่ของใส่สัมภาระได้จุใจครับผม แถมเบาะด้านหลังเนี่ย ปรับพับไปได้นะครับ พับไปในระดับหนึ่งแล้วก็ปรับตั้งได้อีกต่างหาก เนี่ยนะฮะก็จะเพิ่มในส่วนของ เขาเรียกอะไรอ่ะพื้นที่ใส่ของได้เยอะยิ่งขึ้นนะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังครับสำหรับคันนี้ Honda Crv โฉม Gen สาม Minor Change นะครับผมเนี่ยครับกาวแนวท้ายก็เดิมๆเลยเนี่ยครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุอย่างที่ผมแจ้งนะครับล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงก็อยู่ครบนะครับ แล้วก็อันนี้น็อตด้านท้ายนะครับ ไม่มีแกะเลย ทั้งสองฝั่งนะครับผมโอเคเพดานก็สะอาดครับผม โช้คฝาท้ายก็ไม่มีห้อยร่วงตกหล่นลงมานะครับ โอเคนี่มุมกว้างนะครับ กระจกท้ายก็ยังเดิมๆอย่างที่ผมแจ้งครับกระจก ก็เป็นเดิมโรงงานทุกบานรอบคันไม่ว่าจะเป็นกระจกประตูกระจกหน้ากระจกหลังนะครับผมโอเคอันนี้สติกเกอร์ iVTech ก็ยังมีอยู่จางๆนะฮะ <laughs> อันนี้ในส่วนของกรอบป้ายทะเบียนเนี่ยครับ Honda ธัญญะก็คือธัญบุรีปทุมนั่นเอง เจ้าของหนึ่งกับสองเนี่ยที่ว่าเป็นพี่น้องญาติเดียวกันเนี่ยก็อยู่แถวสายไหมแถวๆลำลูกกาแถบนั้นแหละครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปรับชมเทสในส่วนของ ระบบไฟกันดูนะครับอ่ะไม่รู้ว่าหลังคาดูไปแล้วหรือยัง ไม่มีหลังซิกนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอน ภาษีหมดปีหน้านะครับ เดือนมิถุนายน โอเค ป่ะ อ๋อ ผมยังไม่ได้เทสในส่วนของเบาะไฟฟ้าให้ดู ก็ปรับได้ตามปกตินะครับ ในส่วนของตัวเบาะเนี่ย ทั้งหน้าและหลังเนี่ยก็ยังเป็นหนังเดิมโรงงานนะครับ ที่ออกจากโชว์รูมออกจากศูนย์มาเลย ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ เพราะคันนี้ไมล์จะอยู่แค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ก็ตามอายุการใช้งานทั่วไป ไม่มากไม่น้อย เนี่ยครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับ หรือว่าตีไปกลมๆก็ประมาณเกือบ สองแสนสี่ ในส่วนของน้ำมันเครื่อง อ่า เจ้าของลำดับที่สองเนี่ย ก็ดูแลบำรุงรักษาอยู่ตลอดนะครับผม ดูจากเบอร์และก็เป็นสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังยังอยู่ในระยะนะฮะ ถ่ายไปเมื่อวันที่ สิบสาม กันยาที่ผ่านมา ในส่วนของน้ำมันเครื่องเนี่ย อายุการใช้งานก็ หก เดือน หรือว่าตามเกรดน้ำมันเครื่องนะครับ ห้าพัน โล เจ็ดพัน โล หมื่น โล ก็แล้วแต่น้ำมันเครื่องที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับผม เอ้า ผมยังไม่ได้ให้ดูเลย <laughs> โอเค เนี่ยครับ เบาะไฟฟ้านะครับ นี่ครับ เลื่อนปรับได้ตามปกติเลย อันนี้พนักพิง อ่า แล้วก็อันนี้ ปรับได้ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่พนักพิงสิ อันนี้เลื่อนสูงต่ำ โอเค ส่วนอันนี้ปรับพนักพิง โอเค แล้วก็อันนี้ที่ดันเบาะหลังนะครับผม ไม่รู้ว่าที่ดันหลัง พูดผิด โอ้ อากาศค่อนข้างร้อนต้องขออภัยด้วยนะฮะ กลางคืนหนาวก็จริงฮะ แต่กลางวันก็เหมือนเดิม ร้อน <laughs> โอเค เดี๋ยวขออนุญาตปรับเบาะกระชับมาก่อน โอเค อ่า กระจกพับไฟฟ้านะครับ ก็พับเข้ากางออกได้ตามปกติเลยทั้งสองฝั่งนะครับ ปรับทิศทางการมองเห็นนะครับ เนี่ยต้องได้ยินเสียงมอเตอร์กันบ้างล่ะ ปกติครับ สมบูรณ์ทั้งคันเลยคันนี้ ได้ไปก็ไม่มีเรื่องปวดหัวกวนใจแน่นอน อันนี้ในส่วนของบังแดดนะครับ กระจกฝาครอบก็ยังคงอยู่ในสภาพดีนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย อ่า อันนี้ อ่า ใช้งานได้ปกติทั้งคู่นะครับ อ่า แล้วคันนี้ก็จะมีกล้องบันทึกมาให้ด้วยนะครับผม ในการขับขี่ก็จะมีทั้งบันทึกหน้ารถยนต์แล้วก็ด้านท้ายนะฮะ ด้านท้ายก็จะติดอยู่ที่ไฟเบรกดวงที่สามเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ดำๆ เล็กๆ ใช้งานได้ปกตินะครับผม เมื่อกี้กระจกปรับพับไฟฟ้าไปแล้ว อ่ะ โอเค เนี่ยครับ กระจกไฟฟ้าก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าพูดอะไรติดขัดไปบ้างก็ต้องขออภัยนะฮะ คอแห้งแล้วตอนนี้ <laughs> เซ็นทรัลล็อกก็ใช้งานได้ตามปกติครับผม อย่างที่ผมแจ้งนะฮะ กุญแจมีมาให้สามดอกนะครับ สามดอกเนี่ยก็ประกอบด้วยเป็นกุญแจรีโมทเดิมออกจากศูนย์ มีสองอัน แล้วก็ไขเสียบธรรมดาหนึ่งอัน ตัวกุญแจเนี่ยก็ยังมีตัวยางหุ้มในส่วนของตัวเสียบอยู่เลยนะครับผม ยางหุ้มสีดำ โอเค กระจกไฟฟ้าไปแล้ว เซ็นทรัลล็อกไปแล้ว มีอะไรอีกเนาะอ่ะ ผมให้ดูด้านหลังมุมกว้างนะครับ โอเค โดยรวมก็ยังสะอาดน่าใช้งานครับผม ตัวเก๊ะในฝั่งของคนนั่งเนี่ยก็จะมีสองจุดนะครับ ก็จะมีตรงเหนือหัวเข่าจุดหนึ่ง แล้วก็จะเป็นใต้คอนโซลในแถบระนาบกับช่องแอร์นะครับ อีกจุดหนึ่งนี่เลย โอเค เท้าแขนก็ยังคงอยู่ในสภาพที่ดี อ่า น่าใช้งานครับ อ่ะ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ อ่ะ เปิดประตูอยู่นะฮะ สตาร์ทก็นิ่มๆเลย ทีเดียวติดนะครับผม แล้วก็ไม่มีไฟค้างโชว์อะไรใดๆนะครับ โอเค อันนี้แอร์เป็นดิจิตอลนะครับผมก็ปรับอุณหภูมิจากจอปุ่ม control ได้เลย วิทยุอะไรก็ปกติดังปกตินะครับ แล้วก็ปรับพวงมาลัย multi ปรับได้ทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนช่องลดเสียงอะไรได้หมดเลย โอเค โดยรวมวิทยุก็ประมาณนี้ Cruise Control ก็ใช้งานได้ตามปกติครับผม เนี่ยฮะ โอเค มีอะไรอีกเนาะโอเค อันนี้ก็จะมีพวกโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เดิมๆ มีคู่มือให้อยู่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดในส่วนของกระเป๋า Honda ที่แถมมาให้ โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้ ถ้าอะไรตกหล่นสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สอง หก หก ครับผม ไป เดี๋ยวผมพาไปรับชมรับฟังในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องผมต้องบอกเลยว่าฝากระโปรงยังเปิดปิดนิ่มๆอยู่เลย ก็เนื่องจากรถไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรใดๆครับ พวกก่อนฝาท้ายฝากระโปรงอะไรก็เปิดปิดนิ่มหมดเนี่ยครับ เปิดเบาๆเลย เนี่ยครับแทบไม่มีเสียงเลย น่าใช้มาก หาใช้งานอยู่ แนะนำเลย ถ้าเป็นหนึ่งในตัวเลือกก็ลองดูคันอื่นก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยวนมาดูคันนี้ฮะ เครื่องยนต์ก็เดินเรียบนิ่งเงียบเลย ฝากระโปรงก็เป็นเดิมออกจากศูนย์มาเลยนะครับ เดิมโรงงานมาเลย แต่สติกเกอร์ตรงนี้มันจะเลือนลางจางหายไปนิดนึงแล้ว แต่ผมพอดูได้ได้อยู่นะฮะ ถ้าในส่วนของมาดูของจริงเนี่ย ตัวเลขที่ระบุอยู่ใน serial ตรงนี้สติกเกอร์ก็จะตรงกับเลขตัวถังเลย โอเคเครื่องยนต์ก็เดินเรียบนิ่งเงียบเลยนะครับผม แบตเตอรี่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สตาร์ทที่เดียวติดนะครับ โอเค เครื่องยนต์ก็ไม่มีควันไม่มีไอ โอเค อ่ะ เดี๋ยวรับชมประมาณนี้ไปก่อน เดี๋ยวผมไปเปิดพัดลมให้ดู เปิดแอร์นะฮะ เนี่ยครับ น็อตไม่มีแกะนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูน็อต น็อตแก้มก่อน เดี๋ยวลืมไม่ใช่อะไรฮะ โอ้วันนี้ค่อนข้างนาน โอเค อันนี้น็อตแก้มนะครับ เท่ากับครบแล้วนะฮะ น็อตฝากระโปรง น็อตแก้ม แล้วก็น็อตฝาท้ายไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับ อ่ะ นี้ ฝั่งคนขับนะครับผม ไป เดี๋ยวผมเปิดในส่วนของตัวแอร์ ให้ดูพัดลมนะครับ นี่ฝั่งคน อันนี้น็อตแก้ม ฝั่งคนขับ แอร์ก็กดออโต้ได้เลย ระบบสมบูรณ์ครับ ปีใหม่ยังไม่มีรถไปเที่ยว หารถใช้งานด้วยไปเที่ยวด้วยเนี่ย ผมแนะนำเลยคันนี้ เดินทางทั่วไทยได้ตามปกติเลยนะครับ นี่พัดลม อันนี้คนขับ อันนี้พัดลมแอร์นะครับ ฝั่งคนขับ พัดลมหม้อน้ำก็จะเป็นฝั่งคนนั่งหลังแบตเตอรี่นะครับ ใช้งานได้ครบรถปกติครับผม ยังไงฝากไว้ด้วยครับ ท่านที่หารถอเนกประสงค์ใช้งานอยู่นะครับ สำหรับคันนี้ Crv Gen สาม Minor Change นะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สอง หก หก ยังไงฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม